สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ajisai_channel กันนะครับผม วันนี้ผมมาเล่น Golden Spatula นะฮะ วันนี้ผมเป็นเกมแรกของผมนะ ใน Golden Spatula นะวันนี้ผมจะไม่แนะนำ comp ชื่อเฮียเนี่ย Miss Fortune comp fast แปดนะที่มี Miss Fortune เป็นตัว damage หลักนะครับ นะ Miss Fortune จะเผ่าหมวกนะเผ่าที่เนี่ย ความสามารถของเผ่าหมวกก็คือ มันจะให้หมวกเรามาแล้วหมวกไปใส่ให้กับตัวละครในเผ่าตัวนี้ มันจะ buff skill ของตัวหมวกที่เราใส่ให้นั่นแหละ นะ เดี๋ยวนะ หาตัวหาตัวละครก่อน สวิตช์ไว้ตรงนี้ เดี๋ยว ใส่คอมแป๊บนึง แท้งหลักจะเป็นตัวนี้นะ นี่ เดี๋ยว item ค่อยว่ากัน อืม เอ๊ะ เอาไอ้ที่นี่ อีกตัวหนึ่งตัวที่เจ็ด แล้วแต่นะมันจะใส่ตัวอะไร ใส่เพื่อ buff Miss Fortune ก็ได้ เนี่ย ไดนาโมเนี่ย เพื่อ buff mana ให้ Miss Fortune ได้ skill เร็วขึ้น ก็แล้วแต่หรือจะใส่เผ่านี้ โอ้ย กดสิ กดสิ มันอยู่ที่ใครชีวิต หรือใส่ตัวนี้ก็ได้ เพื่อ buff ความเร็วให้กับทีมความเร็วโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ให้ทีม ใส่อันนี้ เอ่อ อยู่ที่ตัวเราตัวนี้ Slayer Slayer จริงๆมันก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะ แต่ที่แนะนำที่สุดน่าจะเป็นตัวนี้ ไดนาโม นะ แนะนำเป็นไดนาโมเลย เป็นมอร์กาน่าใช่ไหมมอร์กาน่า เออ มอร์กาน่า หรือถ้าอยากให้ comp ดูแพงแบบ comp แบบ เล่นง่ายหน่อยก็เปลี่ยนมอร์กาน่าเป็นตัวนี้ ไหนปะนี่ ก็ได้ตีเร็วแทนนั่นเอง แต่ผมไม่น่ามอร์กาน่าก็เพราะว่ามันได้สองเผ่า ได้ทางไดนาโมแล้วได้ทางไอ้ที่เนี่ยที่มัน buff skill ให้ทีมเนี่ย อืมนะมอร์กาน่าให้พลังเวท ไอ้ตัวนี้ให้เลือด ไอ้ที่นี่ให้ให้อะไรวะมันให้อะไรเนี่ย ให้เกาะ ถ้าจำผิดเราจะให้เกาะ อืม ไอเทมที่นำก็คือนะต้องมีนะ โชจินต้องมี นี่ ฟิฟตี้เอท โอ้ย ใส่ไปดิ ฟิฟตี้เอทต้องมี อีกชิ้นหนึ่ง แต่เป็นเจาะเกาะ ส่วนแท้งใส่เป็นเลือดใส่เป็นตัดเลือดแล้วใส่เป็นนี่ damage แล้วก็ item ที่เหลือจะ build เป็น item นะ item เป็น damage เสริมให้ตัวนี้ก็ได้ให้ทวิต ช่วยไล่ skill เพราะทวิตก็แรงแรงอยู่ ไม่ใช่แรงอยู่แรงเลยแหละ ตัวถือของตัวต้นเกมเหรอ ถ้าพูดถึงตัวของตัวถือของของ Miss Fortune ก็ ตัวสามบาท อย่างดาเวน ใส่เทปเหมือนกันเลยเป๊ะๆเลย ใส่เทปเหมือนกันเลย อ่ะคอมที่ผมแนะนำเป็นคอมนี้แต่เกม เกมในวันนี้ผมไม่ได้เล่นคอมนี้นะ ผมเล่นคอมหนึ่ง เรื่องหน้าตาคอมเป็นแบบนี้ นี่ หน้าตาคอม เพราะว่ามันได้ golem แล้วผมก็โชคดีได้หมวกมาสองอันได้หมวกวันหนึ่งจาก golem แล้วก็ได้หมวก มาอันหนึ่ง จากอาร์เมนนั่นเอง ไปไปรับชมเกมผมเลยดีกว่า
This world needs hope.
การการเล่นนะ การเล่นติดตั้งโปรแกรมนะแล้วผมได้แบบ ถือว่าดีไหม ถ้าดูอย่างเงี้ยถือว่าดี ถ้าดูในเกมคือมันไม่ดีเพราะเล่นชนหลายมันมีชนหลายคน เมื่อกี้หนึ่งนะหมวก หมวกสองละ หมวกสามละ โอ้ยเอาเฮ้ย คือหมวกสามคนอะท่านผู้ชมไม่คิดดู นี่ speed ดีวะนี่น่าเบื่อ ต้นเกมก็ฟาร์ม creep ฟาร์มอะไรไปชิวๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ตีตีตี creep เนี่ย เออเนี่ยมาโชคดีผมด้วย ได้พวกนี้มาไว ได้บวกไอตัวหมวกเผาที่เนี่ยคือเผาอะไรเนี่ย อ่านว่ายังไงวะเนี่ย Syndicate อืม ลืมที่ไปเลือกอักเป็นเลยแบบย้อนแบบ โอ๊ยย้อนนี้ไม่ได้ ย้อนกลับมาเออย้อน นี่นะนี่คือตัวอย่างของ เอ่อเราอะไรการแฮ็กในซีซั่นนี้ ในซีซั่นก่อนจะมี Anomaly ใช่ไหมซีซั่นนี้มีแฮ็ก นะก็เนี่ย hack ของผม hack ของอันนี้ในตานี้ที่ผมได้ คือเลือก augment นั่นเอง คุณจะเลือก augment ทองสองชิ้น หรือคุณจะเลือก augment ลุงอันเดียว แล้วก็บวกตังค์อีกสี่บาท นะ โอ้ยอ้าวผิด ก็ไปกันต่อดูผมเลือกกัน อันนี้นะหมุนตัวละครไม่ดี เพราะว่าที่ผ่านมาเป็น augment augment อะไรอะ augment ฮีโร่กับ augment เผ่าที่ผมไม่ได้เล่น เพราะกูเลยไม่ได้ให้มา ผมเลยเลือกเอา augment แสงกับตังสี่บาท นั่นเอง เนี่ยผมก็ได้หมวกมาตัวหมวกมาไวเนี่ยเผ่าซินดิเคตเนี่ย ก็โชคดีของผม แล้วก็โชคดีของผมต้นเกมด้วยเพราะผมมีไอเทมแสงนะฮะ ต้นเกมผมก็จะชิลหน่อย ไม่ชิลหน่อยอะชิลเลยแหละคนอื่นยังไม่ใส่ไอเทมกันเลยผมใส่ไอเทมแสงแล้วอะ นี่นะผม augment อันเดียว เขาเอาเม็ด augment ทองสองอันนะ เกมก็ปล่อยไหลชิวๆ เนี่ยเปิดสองเผ่าเป่าเปิดเผ่าเผ่าไอ้เฮียพวกก็ใบชะกู เปิดทั้งเผ่าแวนการ์ดแล้วก็ซินดิเคตนะ มันก็จะเล่นง่ายหน่อย ก็เนี่ยมีตัวยืดหน้าแวนการ์ดยืดหลัง ดาเมจซินดิเคต ทวิตแรงนะทวิต ตัวไพ่แดงโคตรแรง เป็นตัวแบกต้นเกมที่แบบแบกเลยบางทีบางตาอย่างเงี้ย รีโลรีโลทวิตอย่างเงี้ย โอ้ยทวิตเบด คือแบบแรงเกินอ่ะ ก็ไม่แรงเกินหรอกมันก็แรง แต่ว่า ผมเล่นทีทีมาแล้วรีโลแม่งไม่เคยจะออกนะผมก็เลยแบบเออในไต่แรงในก็เล่นสตาร่าก็ เล่นแบบฟาสแปดดีกว่า พอรีโลมันหมาเฮียดวงกูไม่ดี นี่นะก็เปิดเป็นบรรยากาศสี่ เนี่ย ก็คือแบบ อืมซินดิเคตบรรยากาศ ที่นี่ก็ซินดิเคต ก็ได้ก็เลยว่าซินดิเคตกับบรรยากาศอีกทีนึงก็แบบ ชิลอะเนี่ยบรรยากาศสี่ต้นเกมอะใครจะเอากูลงอะ เออมีแต่ลิฟต์เท่านั้นเลยเอากูลงอะ ก็ไป หน้าไปของ มือที่หนึ่งเลยผมก็ได้แบบ ตอนนี้น่าจะหามานานะหามานาใส่ให้ ตัวของทวิตเพื่อจะได้ได้ skill เร็วขึ้น ก็น่าจะหยิบตัวนี้แหละ เพราะทั้งมานา แล้วก็ทั้งตัวละครของมันด้วย ไป วิ่งกลับมา เนี่ยดวงแบบต้นดวงต้นเกมผมดีมาก จริง ดีแค่ดวงต้นเกมด้วย เนี่ยก็ได้ตัวสองดาว ผมขึ้นเวลห้าเลย เพราะว่าเพื่อผมจะหวังชนะต่อนะ ก็เลยขึ้นเวลห้า แล้วก็เป็นการสี่ แล้วก็เฮวิตดีหลัง อุ้ยบ้านนี้ อุ้ย แป๊บนึง อักเมน ไอเนี่ย ไอ้ที่นี่แหละ เออ อ่า ไปเถอะ คือเราจะได้ไอตัวนี้ นี่ โอ้ยเยอะเสริมแกร่งนะ ตัวธรรมดาบทมีก็เหย ก็คือตัวที่ผมให้ใส่ต้นเกมอะไรแป๊บนึงนะ ไปดูที่อื่นก็ไม่ได้ด้วย ตอนหยุดเวลา เพราะว่ามันจะเปลี่ยนตัว แมนการ์ดไอตัวนี้ ใช่ เปลี่ยนตัวนี้ให้กลายเป็นตัวนี้ นี่ตัวสีเขียวตัวนี้ คือปกติคือในเกมนี้ คือมันเปลี่ยนร่างให้นะ เป็นอักเมนฮีโร่อ่ะ เออ คือ คือก็เก่ง น่าจะเป็นอักเมนฮีโร่ทองที่น่าจะ น่าจะเก่งที่สุดแล้วปะ เอาเกือบเก่งสุดแล้วกัน ไม่กล้าฟันธง เพราะว่าผมก็ได้ลองเล่นแค่ไม่กี่อันอยู่นะ แต่เก่ง ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกคนลองเล่นดู คือใส่มันกัดหนาๆ ใส่เผานี้บัฟมันตัวเดียวไปเลย เนี่ยคือมันแบบผมมันกัดสี่อ่ะ มันปาดที่ผมหายเกือบหมดอ่ะ คือถ้าผมไม่มีไอเทมแสงคือผมน่าจะแตกไปแล้วอ่ะ รีเดมชั่นที่ฮิวเลือดให้เรื่อยๆเนี่ย เนี่ยทีมเขาเปิดเลย เปิดที่สาม เปิดที่สามจริงก็ไม่ไม่แรงขนาดนี้นะ แต่มันแรงเพราะแบบมีตัวตัวไม่เจ๊ะ เนี่ย หารากงอกเนี่ย ผมว่า ได้ทำที่อะไรสมเทพอยู่อะ ทำไมกูนิ่งนานจังวะ นอกกูทำอะไรของกูเนี่ยทำไมกูไม่ผสมไอเทมวะ กูไปเข้าห้องน้ำมือน่าจะใช่ แบบก็ตึงแค่บ้านเมื่อกี้บ้านเดียวนะเฮ้ยบ้านนี้ก็ตึงนะได้อักเมนนี่มา คือมันได้อักเมนเหมือนกัน เอออักเมนที่ให้ตายที่เนี่ย ก็คือตาที่มันในโกเลมแล้วก็ตานี่มันเหมือนกันไงมันก็แบบ ครบหกไวนะใช่ไหมมันมึงมีถึงแค่หกใช่ไหมวะ เอ้า ได้มาแต่ก็ไม่ใส่ เออ เฮ้ยก็ไปดูสิ กระดานคีปก็มีอะไรมาก ตัวที่ที่ที่ปอแปะปอแปะอุ้ยเนี่ย ดีเลย แต่เอ็ดออฟไนท์ เอ้ยอินฟินิตี้เอ็ดเอ็ดออฟไนท์นะไอ้เอ็ดออฟไนท์เป็นไอเทมเฮียอะไรเนี่ย ไม่รู้ช่างแม่มัน ทวิต ตีเป็นทวิตเฟสตีเป็นเวท แต่ผมใส่ให้ดาบคีให้มัน เพราะไม่รู้จะใส่ตัวให้ตัวเฮียอะไรละก็ใส่ตัวนี้แหละแต่ก็ต้องถอดไอเทมสองชิ้นไง เออก็เลยเออช่างแม่มันใส่ไปก่อนเพราะอย่างน้อยมันก็ได้อัตราคีนะถึงมันจะแบบ ตีมันตีธรรมดามันก็ตีเป็นกายภาพอะอย่างน้อย ลากจิ๋วนั้นมันก็ติดคีถึงจะไม่แรงขึ้นก็เถอะ ติดคีก็แรงขึ้นแล้วไง นี่ลุ้นดวงหมุนปุ๊บปุ๊บปุ๊บลุ้นดวงครับพี่น้อง ได้เป็นไอเทมนี้มาก็ ก็ไม่ได้อะไรมากอยู่ละเพราะผมมีที่โลที่ที่ตีทิ้งอ่ะ ผมห่วงอะห่วงปัจเจกับห่วงที่ตีทิ้งเนี่ย รีฟอร์สเนี่ย ห่วง ต้นเกมก็ชิล เนี่ย แวนการ์ดสี่อ่ะน้องๆแวนการ์ดสี่อ่ะ มีตัวยืนหน้ามี damage แนวหลังอ่ะถึงจะสู้อ่ะ มันครบเครื่องกันไปแล้วอ่ะเออ ขึ้นเปลไปเลยเพราะใส่เป็นซินดิเคตห้า นี่เราก็ได้ดีด้วย Slayer โอ้ใส่ตัวนี้ได้ Slayer นี่ว่า อุ้ย
We shall rest when we are dead.
เนาะหรือใส่ตัวนั้นดีวะต้นเป็นต้นคลิปที่คุณแนะนำไปเนี่ย ไม่รู้นะก็แล้วแต่มันคือมันเล่นได้หลายอย่างอะไอ้คอมซินดิเคตเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบก็เปลี่ยนเอาเองก็ได้ยังไงก็ได้ แต่แนะนำไปก็เนี่ยอย่างช่วงต้นคลิปมาแหละ นี่ผมน่าจะหาตัดเลือดนะใช่ไหมวะ
When going gets
ใช่ ตัดเลือดใส่ให้นี่ ไม่ไม่ใช่ตัดเลือดหาของแท้ง เพราะตอนแรกผมตั้งใจจะใส่จอเกาะ แต่แต่ว่ามันไม่มีก็มีแหละแต่กูหยิบไม่ทันเพราะกูอยู่บนสุดเลยอะนะเจอนี่อีกละแม่งแบบเป็นบ้านเดียวที่ตีกันนานชิบหายเลย โชคดีที่ที่ผมสองดาวแล้ว มันก็เลยยืนอึดได้นาน แล้วก็อัพอัปเกรด skill อย่างเงี้ยมันมันสามารถแบบ
Mother always said, don't lose.
เอ่อ โจมตีครั้งถัดไปคือมันแบบมันมี damage ในตัวมันเองด้วยนะอย่าดูถูก damage มันนะสี่พันเนี่ยอย่านะเห็นเป็นแท้งมี damage แต่ก็แบบ เออ damage ไปแค่ได้ตัวที่สองของทีมได้เลยอ่ะ
Mortality is truly divine.
อ่ะขึ้นเวลเจ็ดไปเลยคือแบบการเงินดีจัดนะการเงินดีจัดตัวละครแบบคิดหมดยังเป็นที่นี่เฮ้ยที่นี่ก็ไม่คิดนี่หว่าสองตัวนี่ก็ใส่มอร์กาน่ามาเพื่อเอาไอ้ buff ไอ้นี่อืมก็ชนะเรื่อยๆสิบตาติดบอกเลยว่าชิลนี่ก็หยิบนี่มาแทนมอร์กาน่าแล้วใส่เข้าไปเพราะว่าไอ้ที่นี่มันได้เลือดทั้งทีมน้อยหน่อยแล้วตัวมันอึดขึ้นด้วยแล้วก็ใครคนนึงนี่นี่ก็อึดขึ้นด้วยก็ไม่มีนะเก็บตังค์ขึ้นเวลแปดหาหาฟอหา miss fortune นี่ก็ได้เลือดมาสองอันเข็มขัดก็ใส่ให้นู่นไปเลยดาเตอร์อ่ะเออเนี่ยให้เลือดสี่ร้อยไม่พอให้อะไรวะตัวคูณความเสียหายคือแบบเผาเก่งมากเผาเก่งเหี้ยๆเลยผมอาจจะอวยเกินไปก็ได้แต่ก็มันเก่งจริงอะทำไงอะโอ้ว่ะลืมอธิบายไปเลยว่ะเอ๊ะมันในนี้มีไหมเนี่ยเออช่างมันเดี๋ยวค่อยอธิบายดูอัพเป็นมวลผมว่าจะเลือกอันนี้เพราะผมมีเกียรติหาที่ให้มันอันนี้มันได้ทั้งตีไวแล้วก็เรียงขึ้นด้วยคือมันมันใส่ทั้งทั้งสายเวททั้งสายกายภาพอะผมก็โลนะแม่งโลเรื่อยๆโลไปโลก็ไม่ออกเลยซื้อตัวสี่บาทมาใส่มาถือเทพไปก่อน
On the
ก็แปะก็แปะเอ้ยเอาขายตังขายขายขายบอร์ดเฉย
Mother always said, don't lose.
ปึ๊บนี่สองดาวปึ๊บโลโลโล
On the job.
โลเข้าไปโลอีกโลอีกโลอีกโลโลโลอีกเออนี่สองดาวละโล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 ไม่เจอโลโลโลนี่เจอตอนสุดท้ายครับพี่น้องกดล็อกไว้เรียบร้อย คือที่จริงผมชนะได้เรื่อยๆผมไม่จำเป็นต้องใช้เงินฟุ่มเฟือยอย่างนี้ก็ได้แต่ก็ไม่รู้ทำไมผมตอนนั้นถึงใช้ไป ก็เพราะแบบ ไม่รู้ตัวกูเหมือนกัน แต่ที่ตัวเองเก็บตังค์ไปเรื่อยค่อยๆลงก็ได้เพราะยังชนะเลือดยังร้อยอยู่เลย นี่ติดธนูมานะ เอาไปทำตัดเลือด
The fun begins.
ชิงซื้อ แล้วก็ ใส่ไอ้ขายตัวที่บันทิ้งแล้วก็ใส่ใส่แล้วก็มาซื้อตัวนี้
I know what I'm doing.
เอาแปะหมวกก่อน เออแล้วก็ตีทิ้งปุ๊บได้หมวกแบบแค่ดูกูดีเกิน แล้วก็ใส่ที่ที่นี่เลย ให้แค่ที่เลยอะให้ให้ตัวที่นี่ พอมันเป็นตัวแท้งนะก็แบบกูอยากได้ตัวแท้งอะ เออ ก็ดิ miss fortune ก็แรง อันนี้ก็แรง เอ่อฮะ skill อัปเกรด ของ Syndicate เนี่ย เอฟเฟกที่มัน buff ให้ Kingpin เนี่ย มัน buff นี่นี่นี่โบนัส คือมันจะปกติมันจะมียิงไม่ทะลุนะมันแค่ยิงกระจายเฉยๆ แต่ว่าอันนี้มัน skill ได้ buff แล้วมันเลยยิงทะลุนั่นเอง เออเมื่อกี้บอกอธิบายนะเอออธิบาย ไอ้พวกเนี้ยพวกตาต่างๆตาต่างๆใน เซตนี้ มันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษ อย่างเช่น Syndicate ถ้าเราเอาหมวกมาแปะ มันจะได้โบนัสความโจมตีนี่ตามนี้ นี่ใส่เป็นแปะเป็นการ์ด ผู้ที่ได้รับตาเป็นไอ้อะไรอะ ผู้ใช้จะรับคุณสมบัติเป็นการ์ดใช่ไหมแล้วก็ได้รับเลือด ร้อยห้าสิบหน่วย ในทุกครั้งที่ได้รับโล่ ป้องกันนี่บวกร้อยห้าสิบนะได้รับป้องกันได้โล่อีกร้อยห้าสิบ เออ ผู้สวมใส่คุณเอเผาเนี่ย ได้พลังเวทขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากทุกๆแหล่ง ครับ ดูไปเลย อุ้ยเออ อย่าเป็นเนี่ยบริเซอร์บริเซอร์แล้วก็เนี่ยผู้สวมใส่ทั้งหมดของใส่คือแบบ อืมคือแบบมันจะมี combo ต่างๆนานาใส่กับแอดมินมากมายนะคือท่านผู้ชมต้องลองไปเล่นเอง คือแบบ combo combo แม่งตีนจัดที่ในที่ที่ผมเจอมา ก็ตีนจริงผมบอกเลยบาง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  combo อ่ะ คือต้องลองต้องไปลอง หาเล่นดูเพราะว่าเซตมันเพิ่งเปิดผมต้องไปหาลองดูจริงๆ นะผมก็รอเก็บตังค์ขึ้นเก็บตังค์กลับไปห้าสิบเหมือนเดิมนะ เพราะผมไม่จำเป็นต้อง roll แล้วเพราะว่าผม Syndicate เจ็ด Vanguard หก Vanguard สี่ ก็ชิวแล้ว นะครับ เก็บเก็บเก็บเอาขายขายขายเออตังสี่สิบห้าห้าสิบสามทิว บอกตอนนี้ อืม
Mortality is truly divine.
เอาเฮ้ย ในสภาพตอนนี้ไม่มีใครน่าสู้ผมได้นะ ไม่มีใครน่าไม่ใช่ไม่มีใครน่าไม่มีใครสู้ได้เลย โชคดีด้วยที่ไม่มีใครมาแย่งสายหมวกผม ถึงแย่งไปก็ไม่ได้เป็นปัญหาอยู่แล้วเนี่ยดูดู miss fortune กวาดหมด
No pay.
แนวหลังหายหมดนะ miss fortune ก็เลยต้องจะเป็นต้องใส่เจาะเกาะเพราะว่ามันเจาะเกาะแนวหลังไปด้วยเลยแต่ว่านี่ผมหาไม่เจอ ผมก็เลยใส่นี้แม่งเลยแล้วก็ใส่ตัดเลือดให้ทวิต เฟด อืมทวิตเฟด แม่งมีสองทวิตที่เป็นหนูยิงจิ้วๆแต่เซตนี้ไม่น่ามี โอ้ยาวเลย ขณะชิว แต่บ้านนี้ตึง แต่ถ้ามาใส่เทปดีกว่านี้ผมอาจจะเจ็บแล้วแต่ตอนนี้แล้วก็ได้นะ ปุ๊บนี่ มอร์กาน่าสาม วายสาม แล้วไอ้ที่นี่สามทำไมพี่ไม่เอาลง แล้วมึงทำมาทำไมถ้ามึงไม่เอาลง โอ้ยเนาะ ปกติสั้นอยู่เออมันมันเพิ่งรีเล็กก็เจอพวกเออเออเยอะ อาจจะไม่เอออาจจะกูคิดเองไม่ได้ที่ว่าเขาคิดว่าเขาเออ <laughs> นี่ก็ติด top สี่เรียบร้อยนะ คือแบบเกมส่งจัด ให้ตา แวนการ์ดมาอีก นี่เลยผมหยิบตัวห้าบาทมาเลย ปึ๊บนะก็ขึ้นไปเก้า
Mortality is truly divine.
ใส่ไหม มอร์กาน่า อ่ะทำไมใส่ตัวห้าบาท ใส่แวนการ์ดนะครับผมน่าจะโลหาแวนการ์ดอยู่ตอนนี้ ปึ๊บโลนี่ไงก็ได้แวนการ์ดหกซิลิเคตเจ็ด โอเค perfect จัดนี่ไงใส่มาแล้วนี่หว่า ก็ตอนแรกดูเหมือนจะชนะนะแต่ว่า miss fortune ผมยิงไม่โดนตัวนี้ ก็เลยชิบหายเลย เนี่ยแล้วไปเสียเวลากับตัวเมื่อกี้ด้วยก็เลยจบอะ โดนไปก่อน damage แรกของเกมนี้ โอเคมาเด็ดเกม speed ช้าหน่อย ผมก็ เมื่อกี้ผมสังเกตละคือ damage มันขาด อืมขาด แล้วก็ position ไม่ดีด้วย พอยิงไปโดน damage ฝั่งนี้ผมเลยฝั่งนี้ให้มันกลายไปฝั่งนี้แล้วก็ roll หา miss fortune ให้มันสองดาว
When going gets tough,
ล่าง roll ผมก็นะซื้อเก็บไว้ เผื่อมันจะขึ้นสามดาวให้ผม แต่ตอนนี้ผมลืม ให้แทงมาด้วย ก็เลยชิบหายหน่อย เออแล้วจะโดนวายปั่นปวดมานาย แพ้สองตาติดไปเลยดิเงี้ย แม่งแทงก็ไม่ย้ายมาเพราะเจาะเกาะอยู่กับแทงตัวนี้ เป็นไงล่ะ ดูล้วงฟรีเลย ไม่ยอมย้ายมาดีนัก แม่งแทงเหลือรอดหมด ตัว damage หายเฉย miss fortune อ้าว ออกไม่ได้ ไม่ใช่ ผมมีแชมป์ดุกนะ ขายตัวเดียว ก็จะสามดาว
I have endured worse.
ก็แพ้ครั้งที่สองของเกมติด แพ้สองตาติดแค่คือแบบเสียดายจัดเลย
I always shoot first.
แม่ง เสียดายที่ไม่ชนะเลือดร้อย ก็ miss fortune สองนะ แล้วก็ย้าย miss fortune กลับที่เดิม เพราะการดวน เพราะการโดนไอ้ตัวฮิตนี่ล้วงนั่นเอง ไม่หรอก เพราะ damage มันก็อยู่ตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ย คือแบบเปิดเกมมาปุ๊บคือ miss fortune กูซอยเลยอะ damage มาก็ได้ตัวนี้ก็อย่าไปหวังอะไรกับมัน ไม่มีประโยชน์หรอก ส่วนตัวนี้ดูแบบ โอ้โหใส่เทปอะไรอ่ะ เนี่ย แต่แม่งเสือกเก่งเฉยเลย กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แม่งอยู่รอดได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย
The fun begins.
คือ miss fortune มา แล้วก็โลไหม โลไหมกู อ่า อันนี้ไงโล ยัดปุ้มสามดาว ชนะละ การันตีชนะละ หยิบไอเทมอีก แล้วหยิบจากเกาะ แนวหลัง หยิบจากเกาะแผงหลัง ใช่ไหม กูหยิบอะไร ใช่แล้ว ใช่ นี่หยิบจากเกาะ แล้วก็อยากลองให้ miss fortune แบบ ขี้ทุกดอก เนี่ย ขี้ร้อย แล้วก็ความเสียหายขี้ร้อย เอ้ย เออ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือยิงแรงแหละ แต่ยิงช้า คือท่านผู้ชมใส่เซตนี้ได้นะ แต่ต้องเล่นเป็นอะไรวะ ไอเนี่ย ไดนาโมสี่ คือท่านผู้ชมเล่นเซตนี้เลย เนี่ย คือมันแรงจริง ยิงรอบเดียวเก้าหมื่นเก้าพันเนี่ย แต่ว่าไม่จะไล่ทีนึง ชาติเศษ นะ ก็เนี่ย มีชีวิตกตี อะไรไปแบบ อืม ก็มี damage เสริม มีแท้งสองตัว คือยิงทีเดียวเก้าพันแม่งแต่ยิงทีที่สองคือตอนจบเกมแล้ว เออ คือผมก็เลยแบบ
The fun begins.
เออถอดทิ้งนะ เนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนโชจินกับเนี่ย
I always shoot first.
โลไป เดี๋ยวทำอะไรวะ miss fortune สามดาว นะ ก็เปลี่ยนของคืนเป็นเหมือนเดิมนั่นเอง อันนี้คิดร้อยแต่แบบ มันไม่อะไรวะ มันไม่ได้การคูณความเสียหายคินะ เนี่ยมันก็จะไล่เร็วขึ้นแต่ damage ก็จะ drop ลงนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เนี่ย โอ้ยเฮียมันก็แรงเหมือนกันด้วยแต่ว่าเมื่อกี้แรงกว่า แต่ต้องเล่นเกรดโมที่จะได้เซตเมื่อกี้ เดี๋ยวจะหาโอกาสเล่นให้ดูแล้วกัน ถ้ามันได้ แบบได้ไฮไลท์อย่างเงี้ยนะ ก็ชนะแบบชิลแพ้ไปสองตาเกมนี้ อ้าวไอ้พี่ยังไม่จบเลือดเหลือสามไอ้ซัด นะเสร็จเกมก็ เขาเวลเจ็ดเขาก็พลิกอะไรผมไม่ได้นะ อืมเขาเวลเจ็ดเขาพลิกอะไรผมไม่ได้อยู่ดี นะก็เร่งเวลาไปเลย เนี่ยตาท้ายละ ผมก็ส่องบ้านเขาพยายามจับ position
Becomes hope.
ผมก็ย้ายทวิตมาฝั่งนี้เพื่อให้ตัดเลือดตัวที่นี่ นี่ ตัดเลือดมัน ก็ตัดเลือดผมอยู่กับเคลลี่ ปู้ปู้หายหมด เกมนี้ผมสามารถชนะเลือดลอยได้ ถ้า miss fortune ขึ้นสองดาวไวกว่านี้ นะจ๊ะ ไป ชนะเกมแบบ easy easy เกมแรกใน Golden Spatula นะครับผม ไปถ้าถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ผมด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะให้ผมทำคลิป อะไร อยากให้ผมเล่นเซต comp ไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไว้เจอกัน